ลิซสวัสดีสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างลูกเรียนจบหรือยังละ่ะมีงานทำไหมไม่ตายจริงเป็นไปได้ไงลูกป้าขึ้นมหาลาัยไดท้ทั้งทั้งที่อายุเท่าหนูเลยวัด <What? S 1> อ,อ้อลืมไปลูกป้าได้ทุนงเรียนฝีก็พอดีเขาเป็นอัจฉริยะแต่ว่าหนูนะ่าใจค่เทอมปกติเลยใช่ไหมล่ะพอแม่ก็เหนื่อยหน่อยนะมีลูกแต่งหน้าแต่งตัวไปวันวัน <c oughs> สอะเอือฮะกอไก่ บ้านหนูไม่เดือดร้อนอะไรแปลงนะทําไมมันไปหนักหัวคอณป้าไปมีลูกสาวเรียนดีแล้วยังไงอะคะคือนหนูจําเป็นต้องรู้แม่พูดมาสียาวทำหน่อยใครเขา,าอยากไปแม่มส่สอนว่าแม่ป้าสั่งสอมนมายังไงอะคะถึงได้มาพูดมาจาบ่นพรนคนอื่นแล้วอวดตัวเองแบบน,นี้ไม่มีใครคุยด้วยหรอคะถึงได้มาโม,โมข,ข้างนอกระเหยาะเชียร์คงเหงาละสิคันเนี้ยอยู่บ้านคนเดียวสามีก็ทิ้งไปอย่าให้พูดเลยค่ะเรื่องป้านามีโยเด็กคนนี้แล้วก็เออสมัครไอจีหน่อยนะจะได้รู้สตอรี่ลูกสาวว่าทำอะไรลาสวยใสแตเัองว มีรถออมารับก,ก็คนเดียวกับที่ให้คุณตานั่นแหละ